หลายคนอาจจะรู้จักเขื่อนผลิตไฟฟ้า ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ดูแลอยู่ทั่วประเทศ แต่เคยสงสัยไหมครับว่ากฟผ.ดูแลจัดการกับน้ำที่อยู่ในเขื่อนอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับโครงสร้างของเขื่อนกันก่อน เขื่อนประกอบไปด้วยโครงสร้างหลักได้แก่ ตัวเขื่อน อ่างเก็บน้ำ อาคารระบายน้ำล้น ท่อส่งน้ำ โรงไฟฟ้า ซึ่งทั้งหมดจะทำหน้าที่อย่างสอดประสานกัน ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน ตลอดจนประเทศชาติ การจัดการน้ำในเขื่อนกฟผ.โดยทั่วไป จะคำนึงถึงความต้องการใช้น้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภคของประชาชน และรักษาสมดุลนิเวศวิทยาสิ่งแวดล้อมท้ายเขื่อนเป็นสำคัญ โดยมีการระบายน้ำตามความต้องการต่างๆ ผ่านเครื่องผลิตไฟฟ้าทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเป็นผลพลอยได้อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลการระบายน้ำจากคณะกรรมการภาครัฐ ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมชลประทาน กรมอุตุนิยมวิทยา กฟผ.กฟผ.มีแนวทางในการบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมระดับน้ำหรือ Rule Curve เพื่อความยั่งยืนของการใช้น้ำส่วนรวม หากระดับน้ำต่ำกว่า Lower Rule Curve ก็จะลดการระบายน้ำร่วมกับการรณรงค์ให้ใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ ในทางตรงกันข้าม เมื่อระดับน้ำสูงเกิน Upper Rule Curve และมีแนวโน้มที่น้ำใกล้จะเต็มอ่างเก็บน้ำ อาจมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านทางอาคารระบายน้ำล้น เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อน ในทุกสถานการณ์ เจ้าหน้าที่กฟผ.จะทำการติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำ โดยดูจากข้อมูลพยากรณ์อากาศ ร่องความกดอากาศต่ำ พายุฝน การคาดการณ์ปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำ พร้อมทั้งมีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยของเขื่อนอย่างไร้ความกังวลใจ สำหรับประชาชนทั่วไป สามารถติดตามสถานการณ์น้ำของเขื่อนกฟผ.ได้ที่ water.egat.co.th